สวัสดีครับ วันนี้เป็นรถอีกหนึ่งคันครับ ที่เราจะทำโปรเจกต์กับ 300 Garagelife Showroom นะฮะ จัดทรงลงล้อ by 300 Garagelife Showroom ก่อนขายครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ ผมจะแยกเป็น 2 EP แล้วกันครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงการที่เราจะจัดทรงรถคันนี้ครับ EP แรกครับ วันนี้เราจะไปเลือกล้อแม็กที่ร้านนิวเพงครับ ในการจัดทรงลงล้อว่าจะได้ล้อขอบเท่าไหร่ดี 18 หรือ 19 ครับ ในงบที่ผมจำกัดแล้วกันว่าประมาณสักแสนบวกลบในการแต่งรถคันนี้ และเป็น complete car สไตล์ 300 Garage จบเสร็จเรียบร้อยขับอย่างเดียว สไตล์ 300 นะครับ ก็วันนี้ผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่าผมโทรสั่งชุดแต่งไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราพาไปเปลี่ยนล้อก่อน เดี๋ยวเราจะสรุปกันว่าผมสั่งอะไรไปบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาไล่รีวิวเจ้ารถคันนี้ก่อน คันนี้เป็นซีรีส์3 F30 320 ดีเซลทรงสปอร์ตครับ หรือรุ่นสปอร์ตครับ มันจะมีรุ่น luxury รุ่นสปอร์ตนะครับ คันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตครับ มันมี modern ด้วยนะฮะ คันนี้เป็นสปอร์ตคือสีเทาภายในเบาะแดง รถคันนี้เก็บงานมาเรียบร้อยแล้ว สีเนี่ยเก็บไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ภายในเก็บเรียบร้อยหมดแล้ว มือจับต่างๆที่เหนียวทำหมดเรียบร้อยแล้วครับ แต่คันนี้ เห็นแล้วขัดหูขัดตาเผอิญนะฮะ 300 Garagelife Showroom นี่ชอบรถจัดทรงลงล้อ และมีช่วงเวลาที่อยากจะต้อง on air รายการจัดทรงลงล้อก็เลยเลือกรถคันนี้มา 1 คันครับสำหรับ BMW F30 คันนี้ครับ 320 ดีเซลแต่งสไตล์ 300 Garagelife Showroom ออกมาจะเป็นอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวเราไปติดตามกัน take แรกเดี๋ยวเราไปเลยฮะ ที่นิวเพนการยางครับ เปลี่ยนล้อยางใหม่ให้เต็มชุดครับ ที่สไตล์ 300 Garagelife Showroom จะไปเลือกกันนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เมื่อกี้ก็มาเลือกลายไปคร่าวๆแล้วครับ จริงๆมีลายให้เลือกเยอะมาก เราเลือกลายวอลสไตเนอร์นะครับ ซึ่งมันเป็นลายที่เราใส่แล้วรู้สึกว่ามัน match กับตัวซีรีส์3 F30 ในความรู้สึกผมนะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกคิดต่างกับผมก็รถกูเองอ่ะกูจัดทรงเองตามสไตล์ผมเองนะฮะ ก็เลือกยางเป็น Bridgestone นะครับ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยก็ตรงรุ่นของ F30 นะครับรูตรงรุ่นหมดทุกอย่าง แล้วเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะสำหรับเจ้ารถ F30 นะครับมันคงจะได้ fitment สวยๆสำหรับเจ้ารถคันนี้เบ็ดเสร็จทะลุแสนเลยแล้วว่ะทะลุแสนเลยแล้วสั่ง part มันมี 2 แบบเลยนะ part มีแบบ add-on กับไม่ add-on ด้วย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ part มาส่งแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าสรุปเสร็จแล้วเป็นยังไงใน EP แรกครับ สั่งของที่เป็นชุดแต่งของ F30 มาแล้วเบื้องต้นครับอ่ะผมเฉลยแล้วกันว่าชุดแต่งของผมเป็น M-Performance ครับ M-Performance มันจะเป็นตัวพิเศษกว่าตัว M version M version คือกันชนหน้ากันชนหลังครับ อันนี้มีกันชนหน้าสเกิร์ตข้าง side skirt ข้างนะ แล้วก็ diffuser หลัง แล้วก็มีลิ้นหน้าเสริมข้างหน้าครับ โดยรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นชุด M-Performance รอบคันครับ เป็นพลาสติก งานตรงรุ่นของ F30 เลยครับเนี่ย ครบหมดครับ เดี๋ยวเราจะจัดส่งชุดนี้นะฮะไปที่อู่กัน ก็เดี๋ยวรอตอนจับ fitment เรียบร้อยหมดแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูที่อู่ตอนทำสีแล้วกันครับ อันนี้นะฮะ BMW F30 Project คันที่ผมบอกครับ ก็วันนั้น set up ในการใส่ล้อ พอใส่ล้อเสร็จเราก็มีการไปซื้อสั่งชุดแต่งที่เป็น M-Performance หลายๆคนสงสัยครับ M ธรรมดากับ M-Performance ต่างกันอย่างไร ผมสรุปง่ายๆครับ M-Performance คือมีการติดตั้งชุดแต่ง add-on เพิ่มเข้าไปที่นอกเหนือจาก M version ครับ M version จะมีในส่วนของกันชนหน้ากันชนหลังสเกิร์ตข้าง และถ้าเป็น M-Performance จะมีการแต่ง add-on เข้าไปครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าจะมีเสริมเข้าไปในลิ้นหน้าครับ แล้วก็ชายข้างจะมี side skirt ข้างครับนี่ติ่งดำๆเนี่ย side skirt ข้างเพิ่มเข้าไปครับ แล้วก็ในส่วนของกันชนด้านหลัง จะมีการติดตั้งตัว diffuser หลังด้านหลังเข้าไปครับ จะทำให้รถเนี่ยดูมี performance หรือสปอร์ตมากขึ้นครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็ได้เห็นในส่วนของการประกอบขั้นตอนการประกอบครับ หลายๆคนก็สงสัยว่านี่อู่ที่ไหน <laughs> จริงๆ อู่ของ 300 การาจเองครับ เรามีอู่ in-house คือเป็นอู่ที่บ้านผมแหละ ก็จะมีห้องอบสีอะไรครบหมด แล้วก็มีทีมช่าง มีอู่ผสมสี มีต่างๆ แต่มันยังไม่ได้รับงานนอกนะครับ ก็จะรับงานเฉพาะในโชว์รูม 300 การาจอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ ก็สำหรับใครที่ติดตามโปรเจกต์นี้อยู่ โปรเจกต์นี้จะเสร็จสมบูรณ์ในเร็ววันนี้ครับ เพราะใส่ชุดแต่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะจบเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ถ้ารอในการที่เราใส่ท่อขัดสีเคลือบแก้วนู่นนี่นั่นน่ะมันจะเสียเวลา เพราะใครหลาย ๆ คนรอชม EP นี้อยู่ครับ งั้นจัดให้ EP แรกแล้วกันสำหรับแต่งทรงลงล้อ F30 M Performance ครับ รอชมใน EP 2 ด้วยนะครับ ในส่วนของจัดทรงลงล้อ BM F30 คันนี้ครับ ว่าจะสวยอย่างไร เดี๋ยวเรารอติดตามด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel YouTube นี้ด้วยนะฮะ และเป็นกำลังใจในการแต่งรถของ 300 Garagelife Showroom ด้วย ว่าการที่เราจัดทรงลงล้อเพื่อส่งมอบลูกค้านั้นจะออกมาสวยขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันสำหรับวันนี้แชมป์300 ไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าฝากกันติดตามด้วยครับ หรือถ้าใครดูอยู่ในคลิปนี้ฝากคอมเมนต์หน่อยว่าคันนี้ออกมาแล้วตรงใจท่านผู้ชมหรือไม่ครับ ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ